อัปเดตข้อมูลข่าวสารแจ้งข่าวดีให้กับกลุ่มนี้ทั่วประเทศค่ะ จ่ายจริงโอนจริงแน่นอน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินเริ่มจ่าย 9 ธันวาคม 2565 ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์วงเงินนี้ด้วยหรือไม่ เป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องกางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปเช็คสิทธิ์การจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ รับสูงสุดถึง 1,000 บาท นั่นก็คือคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวในเรื่องของการปรับเพิ่มวงเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าเป็น 1,000 บาท ล่าสุดณปัจจุบันนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการปรับเพิ่มเมื่อไหร่อย่างไร แต่ที่แน่นอนค่ะคุณผู้ชม ถึงแม้จะไม่มีการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขึ้นจากทางรัฐบาลชุดนี้ แต่การจ่ายเงินผู้สูงอายุในเดือนธันวาคม 2565 เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมจากกรมบัญชีกลาง โดยจะโอนตรงเข้าบัญชีในส่วนของทางธนาคารให้ หรือรับโดยตรงจากอปท.โดยผู้สูงอายุเช็คเงินล่าสุดค่ะว่าได้รับกันคนละเท่าไหร่ค่ะ วันที่ 9 ธันวาคมนี้ผู้สูงอายุ 4 กลุ่มนี้นะคะกางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะ ช่วงอายุ 60 ปีถึง 69 ปียังคงได้รับสิทธิ์วงเงิน 600 บาท อายุ 70 ปีถึง 79 ปีรับสิทธิ์วงเงิน 700 บาท อายุ 80 ปีถึง 89 ปีรับสิทธิ์วงเงิน 800 บาท แล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไป รับสิทธิ์วงเงิน 1,000 บาทค่ะ หากผู้สูงอายุท่านไหนสงสัยในเรื่องของการรับเงินนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 02-241-9000 ต่อ 4131 ค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางนะคะกางกระเป๋ารอการโอนเงินจ่ายเร็วขึ้นมาหน่อยเป็นวันที่ 9 ธันวาคม 2565 นี้ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ